นักเตะคนนี้ย้ายเข้ามาตอน อังเดรเชฟเชนโก
หลุยส์ฟิลิปเป้สโกลารี
ลานิเอลี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
เอ่อ
มูรินโญ่
ถูกต้อง
เย้
เออว่ามูรินโญ่ไม่เอา
เอาแล้วไม่เบียร์ต้องรู้ชนะอะไรเหี้ย
คูคูเรย่า
พอตเตอร์
ไม่ใช่
ก่อน
โทมัสทูเคิลเอ้
เคิล ไอ้เหี้ยลืม ไอ้สัตว์ลืมไปว่ามันเป็นลูกรักกันไอ้เหี้ย
โมราต้า
อันเชลติ
ผิด
กูยัง
อ๋อคอนเต้
ถูกอ่ะ
เย้
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ไอ้ต้องไม่ต้องมาแล้วเหี้ย
นั่ง นั่งแบล็คทั้งวันวันนี้ไอ้สัตว์ลืม จำไม่ได้เหมือนกันนะ
คนนี้ลึกหน่อย บากาโยโก
ซารี่
บากาโยโก
บากาโยโก
คนอันเช่เหรอไม่ใช่อันเช่เก่าไป อันเช่
โชเซ่มูรินโญ่อีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันเช่ฮะ อันชัน ดีมะนาวอร่อยมาก
อันทะนี่ วิลัสโบอาร์ต
วรวุฒิศรีมะคะ
ไปไหมไปไหม
อ่า
เพิ่งพูดมาแล้ว
เอาพูดแล้วก็ถูกดิเฮียมูรินโญ่ คอนเต้
ถูก
เชื่อไหมนึกไม่ออกนึกไม่ออกว่าใครซื้อ
โอ้โหชนะแบบ สี่ศูนย์อ่ะ
นึกไม่ออกสมองเบลอไปหมดแล้วไอ้เหี้ย